ดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ก็จะมารีวิวเงินที่พี่เก็บไว้ตั้งแต่ตอนเด็กแต่นี้พี่โตแล้วนะคะ มีเท่าไหร่น้องๆนับเองนะคะ เดี๋ยวพี่หยุดเวลาให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบน้องๆได้ น้องๆนับได้กี่ใบคะ นี่ด้วยนะคะ
อืมอันนี้มียี่สิบยี่สิบห้าใบค่ะทั้งหมด
นี่มียี่สิบห้าใบนะคะเห็นกระดาษ
เออเป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเงินห้า
ห้า
ร้อยบาทค่ะ
ร้อย อ่าแล้วแบงค์ห้าสิบล่ะแบงค์ห้าสิบ
เอาน้องๆลองนับสิคะ ให้เวลาสิบนาทีค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมดเวลาค่ะ ถ้าน้องๆดูนะคะว่า
อันนี้มีเท่าไหร่ทั้งหมด
ใบ ทั้งหมดนะคะ เท่าไหร่คะคุณแม่
พันห้าค่ะ
พันห้านะคะ
แล้วรวมแบงค์ยี่สิบด้วยเป็น สองอะไร
สองเลยค่ะ
สองอะไรคะ
สองร้อยค่ะ
สองพันค่ะ
เอาสองพันละค่ะคือสองร้อยค่ะ
อ่าสองพันแล้วพรุ่งนี้ก็ไปเข้าในบัญชีนี้นี่ในบัญชีนี้มีเงินเท่าไหร่แล้ว มีเงินกี่บาทไอดูเป็นเปล่ามีเงินกี่บาท
ห้า ร้อย
ไม่มีเลขอะไรมั่ง
มีเลข